เนื้อไข่นุ่มเด้งมาก โอ้โห น่ากิน ไข่เป็นก้อนแล้วนะคะ โอ้โห น่ากินมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเมนูผัดไข่สูตรน้ำ สูตรที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้แค่น้ำได้ไข่นุ่มเด้งแบบนี้ หน้าตาแบบนี้เหมือนไข่เจียวเหมือนไข่ออมเล็ต แล้วก็ไข่คนที่เพื่อนๆอยากทาน แต่ว่าอยากทานเพื่อสุขภาพนะคะ หน้าตาดีขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และวัตถุดิบหลักนะคะ ก็จะเป็นไข่เลยค่ะ เพื่อนๆอยากทานกี่ฟองนะคะ ก็ทำเลย เราจะมีเครื่องต่างๆที่เป็นเครื่องไข่เจียวปกติเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะทำแบบสูตรน้ำนะคะ เจ๊ปานใช้ไข่ทั้งหมด 4 ฟองนะคะ ตอกลงไปในชามเลยค่ะ ใส่ผักตามชอบเลย เจ๊ปานใช้แครอทเอามาซอยฝอยเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่เอามาซอยเช่นกัน ใครอยากทานเครื่องอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอย ปรุงรสง่ายๆด้วย ซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสถั่วเหลือง รสชาติตามชอบเลยจะเป็นน้ำปลาก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นพริกไทยป่น ใช้ช้อนส้อมตีไข่นะคะ พร้อมเหมือนทำไข่เจียวเลย เราก็คลุกเคล้าให้เขาเข้าเนื้อเข้ารสกันค่ะ แล้วเราจะเปิดแก๊สไฟกลางไปทางแรงนะคะ ประมาณนี้ ตั้งกระทะอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ จะเป็นกระทะสเตนเลสอลูมิเนียมได้หมดเลยนะคะ ใส่น้ำเปล่าน้ำสะอาดลงไปในกระทะ ปิดฝาเพื่อรอให้น้ำเดือด น้ำร้อนเดือดแล้วนะคะ เราจะเทไข่ของเราใส่ลงไปเลย ใส่ให้ทั่วๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อไข่เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ เราก็เกลี่ยเกลี่ยไข่ให้โดนน้ำให้ทั่วแบบนี้ ตอนนี้ไข่หอมมาก ก็จะได้เนื้อไข่ที่แบบว่าเนื้อนุ่มเด้งด้วยนะคะ เราก็ค่อยๆกระจายเนื้อไข่ให้เขาสุกให้ทั่วก่อน ตอนนี้เนื้อไข่เป็นก้อนแล้วนะคะ โอ้โห น่ากินมาก เราก็เอาแต่เนื้อออกมาเลยค่ะ กรองน้ำออกนะคะ ก็จะได้เนื้อไข่นุ่มๆเด้งๆแบบนี้ เมนูอร่อยน่าทานมากเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ทานกับซอสพริกซอสมะเขือเทศ หรือทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะ ใส่ผักชีโรยหน้าหน่อยนะคะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าเนื้อไข่นุ่มเด้งมาก โอ้โห น่ากิน ว่าแล้วก็ต้องขอลองชิมหน่อยนะคะ ใส่ซอสหน่อยเพิ่มความอร่อย น่ากินมาก เพื่อนๆเอาไปใส่แซนด์วิชเป็นไส้ได้เลยค่ะ อร่อยมาก ไส้ขนมปังแซนด์วิชนะคะ อันนี้แบบเนื้อแน่นนุ่มเด้งอร่อยมากเลย เจ๊ปานขอตัวไปเสิร์ฟไข่ก่อนนะคะ จะเอาไปใส่ขนมแซนด์วิช เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยมาก มีประโยชน์ด้วยค่ะ ดีต่อสุขภาพด้วย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ